สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้เกรด A ที่คุณมั่นใจ กลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้มาอัปเดตสต็อกกันนิดนึงนะครับเข้ามาประจำการกันมากมายนะครับที่นี่นะครับวินรถตู้เราขายรถตู้เกรด A นะครับมีรถตู้มากที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับมากกว่า 60 คัน รถตู้ทุกคันของเราคัดพิเศษเกรดพรีเมียมเลยนะครับเป็นรถตู้หน่วยงานนะครับแท้ประวัติศูนย์เช็คได้ 100% นะครับเปลี่ยนอะไหล่แท้เดิมนะครับแท้ศูนย์เท่านั้นนะครับนี่ฮะรถตู้สวยๆเลขไมล์ น้อยๆนะครับราคาคุ้มๆประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะครับนี่ฮะต้องวินดีเซลเท่านั้นนะครับ วันนี้วินรถตู้นะฮะเรามีรถตู้หลากหลายรุ่นนะครับหลากหลายรุ่น เรียกว่ามีให้ช้อปปิ้งกันเยอะมากเลยนะครับเรามีในสต็อกเนี่ยมากกว่า 60 คันนะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยนะครับว่าเรามีเป็นรุ่นไหนอย่างไรบ้างนะครับท่านไหนที่กำลังมองหารถตู้คุ้มๆนะครับไว้ใช้งานนะฮะรถตู้ไมล์แท้นะครับรถตู้ไมล์แท้สภาพสวยๆนะครับโทรมาเลยครับ 064-826-7165 รถตู้ของวินรถตู้เท่านั้นนะครับคุณจะได้รถตู้สวยรถตู้เดิมสภาพเดิมๆโรงงานไว้ใช้แน่นอนนะครับไล่เรียงกันมานะครับเริ่มจากคันนี้เลยนะครับคันนี้ได้เป็นรถตู้ปี 17 นะครับรถตู้หน่วยงานปี 17 ทุกคันนะครับส่วนใหญ่ร้อยละ 90 เลยนะครับจะเป็นรถเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 นะครับเกียร์ธรรมดาเครื่อง 3,000 ภายในก็จะมีตั้งแต่เบาะ 3 แถวเบาะ 4 แถวนะครับ3 แถวก็แต่งเป็น VIP มาเรียบร้อยเบาะ 4 แถวก็เป็นเบาะเดิมๆโรงงานนะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจได้เอาไปรับส่งเด็กๆต่างๆนะครับจัดไปเลยครับนะฮะคันนี้นะครับ 3.0 เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะฮะราคา 739,000 บาทนะครับคันนี้ได้ปี 2017 นะครับรถเดิมๆสวยๆนะครับรถเรียกว่าเป็นรถหน่วยงานแท้ๆเลยนะครับท่านไหนที่ซื้อไปเนี่ยก็ได้เป็นชื่อบุคคลเป็นชื่อแรกในเล่มด้วยนะครับเนี่ยฮะรถคันนี้เป็นรถลำดับที่ 2 ในเล่มนะครับเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ 3.0 ปี 18 นะครับคันนี้ 799,000 บาทนะครับสวยๆเดิมๆไมล์ 101,000 นี่ฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่ฮะไล่เรียงกันมา ใครสนใจนะครับอยากได้รถตู้ไว้ใช้นะครับทักมาคุยโทรมาคุยกันได้เลยนะครับ064-826-7165 เข้ามาทดลองขับพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษนะครับออกรถปีนี้นะฮะออกรถปีนี้ยังมีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับยังออกรถสะดวกสบายอยู่นะครับปีนี้นะฮะท่านไหนที่สนใจทักมาด่วนเลยนะครับคันนี้นะครับพิเศษโอ้โหคันนี้นะฮะเลขไมล์ 50,000 เท่านั้นเองนะครับเครื่อง 3,000 ดีเซลไมล์ 50,000 ปี 18 สวยมากนะครับ คันนี้สวยมากไมล์น้อยด้วยนะครับ โอ้โห สวยๆ แบบนี้เลยนะฮะ ถัดมานะครับ มีให้เลือกหลากหลายราคานะครับ หลากหลายราคา หลากหลายเลขไมล์นะครับ 3.0 คันนี้ปี 17 นะครับ ราคา 759,000 บาทนะครับ อันนี้ไมล์ 80,000 คันนี้ไมล์ 80,000 นะครับ ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถว ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะครับ คันนี้พิเศษเป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นสีขาว 749,000 บาท คันนี้ได้เป็นปี 16 นะครับ ปี 16 เลขไมล์ 170,000นะฮะ เนี่ยฮะ ใครชอบรถตู้สีขาวนะครับ จัดคันนี้ได้เลยนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวมาเรียบร้อยนะครับ รถสีขาวเนี่ยฮะ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ มีคันเดียวนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 3.0 เกียร์ธรรมดานะฮะ ถัดมานะครับ คันนี้เป็น 3.0 เหมือนกันนะครับ 3.0 ปี 18 นะครับ ได้ปี 18 เลขไมล์ 180,000นะฮะ ราคา 779,000 บาทนะครับ 779,000 บาทเท่านั้น คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง VIP มาเรียบร้อยนะครับ เบาะ 3 แถว VIP จัดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ วินรถตู้ขายแต่รถตู้สวย ขายแต่รถตู้คัดเกรดนะครับ คัดเกรด คัดสภาพ สภาพเดิมๆ โรงงานแท้ๆ เท่านั้นนะฮะ วินรถตู้มีแต่รถตู้สวย ถัดมานะครับ คันนี้ได้เป็น 3.0 นะครับ ปี 17 นะครับ คันนี้ปี 17 ไมล์ 80,000 คันนี้ไมล์ 80,000 นะครับ ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถวนะครับ คันนี้ 789,000 บาทนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 15,000 นะครับ ตอนนี้นะครับ รถทุกคันนะครับ รถตู้นะครับ ออกรถทุกอาชีพเลยนะครับ มีรายได้ตั้งแต่ 30,000 บาทขึ้นไปนะครับ พ่อค้าแม่ขาย ข้าราชการ พนักงานรัฐวิสาหกิจ เกษตรกร พ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ ตรวจสอบได้ มีรายได้ชัดเจน ออกได้เลยนะครับ รถตู้ เอาไปท่องเที่ยว เอาไปต่อยอดธุรกิจ เอาไปใช้งานกัน รถตู้สวยๆ คุณภาพดีๆนะครับ อยู่ที่นี่แล้วนะฮะ รถตู้จากวินรถตู้เท่านั้นนะครับ มีให้คุณเลือกเยอะมากนะครับ มีให้คุณเลือกเยอะ มีหลากหลายเลขไมล์หลากหลายราคา แต่ที่สำคัญทุกคันคัดพิเศษเกรด A เกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับ เราขายแต่รถสวยเท่านั้นเลยนะครับ คันนี้นะครับ ถัดมานะครับ 3.0 เหมือนกันครับ เกียร์ธรรมดาราคา 799,000 บาทนะครับ คันนี้เลขไมล์ 120,000นะครับ แต่ได้ปี 18 คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง 3 แถว VIP มาให้นะครับ คันนี้เข้าใหม่เหมือนกันนะครับ คันนี้เข้าใหม่ อันนี้รอปรับสภาพนะครับ ถัดมาไปลุยกันข้างในเลยครับ รถทุกคันเนี่ยครับสวยๆ เดิมๆ แน่นอนนะครับ คัดเกรดมาแล้วนะครับ คัดเกรดมาแล้วเป็นรถหน่วยงานแท้ปลดประจำการนะครับ ข้อดีคือรถปลดประจำการนะครับ สบายใจได้เรื่องการเช็คระยะ รถทุกคันเช็คระยะเป๊ะๆหมื่นโลเข้าเช็คเป๊ะๆนะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้ๆนะครับจากศูนย์เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้จากศูนย์เท่านั้น มั่นใจได้เลยรถตู้ของผม รถตู้ของวินรถตู้ทุกคันนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์ 100,000นะครับ เลขไมล์ 100,000ราคา 769,000 บาทนะครับ ได้ปี 17 คันนี้ได้เป็นเบาะหนัง VIP 3 แถวนะครับ เบาะหุ่นยนต์สวยๆเลยนะครับ พร้อมใช้งานนะฮะ ถัดมานะครับ คันนี้ได้เป็น ปี 17 เหมือนกันนะครับ ปี 17 เครื่อง 3.0 นะครับ ราคา 759,000 บาท วันนี้เราไปเร็วๆนะครับ รถตู้มีหลายคันนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูในโซนนี้ก่อนนะครับ โซนแรกของเรานะครับ เรามีให้จอด มีจอดอยู่หลายโซนนะครับ รถทุกคันนะครับ เรียกว่าเป็นรถประวัติศูนย์นะครับ รถประวัติศูนย์ เป็นลำดับที่2นะครับ ลำดับที่ 2 เป็นเพชรยนต์นะครับ ลำดับที่ 3 จะเป็นชื่อลูกค้าเองนะครับ เป็นชื่อบุคคลคนแรกในเล่มเลยนะครับ มั่นใจได้สบายใจได้นะครับ คันนี้ไมล์90,000ครับ ราคา 759,000 บาท นะฮะ ปี 17 ปี 17 ล้อเดิมๆนะครับ ล้อเดิมๆ ได้เบาะ อันนี้ได้เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ เบาะผ้า 4 แถวนะครับ เนี่ยคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ได้เป็นเบาะผ้า 4 แถวเหมือนกัน เป็นเบาะผ้า 4 แถว แต่คันนี้พิเศษครับ คันนี้พิเศษมากนะครับ คันนี้ราคามีโปรโมชั่นด้วย เฉพาะคันนี้นะครับ เฉพาะคันนี้เดิมนะฮะ ราคา 759,000 บาท ออกรถเดือนนี้นะครับ จัดไปเลยครับ เอาส่วนลดไปเลย 20,000 เหลือ 739,000 บาท เฉพาะคันนี้นะครับ เลขทะเบียน 9022 9022 คันนี้เอาโปรโมชั่นไปเลยครับ คันนี้ได้ปี 17 นะครับ ปี 17 ไมล์150,000รถตู้นะครับ เรียกว่าไมล์แสนต้นๆนี่ถือว่ามาตรฐานอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับ รถ 6 ปีวิ่ง150,000เฉลี่ยวันหนึ่งก็ 5-60 โลประมาณนี้นะครับ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานได้เป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ สภาพเอาไปไม่ต้องลุ้น เอาไปใช้งานอย่างเดียวครับนะครับ รถทุกคันของเราคัดมาแล้วนะครับ เรามีมืออาชีพคัดพิเศษมาให้เรียบร้อยแล้ว สบายใจได้เลยนะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้แต่รถตู้สวย คุณจะได้แต่รถตู้คุณภาพเกรด A เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้ไมล์80,000นะครับเนี่ยฮะ เรามีมากมายนะครับ มีให้เลือกเยอะนะครับ ไมล์มาก ไมล์น้อย ราคาก็เรียกว่าลดหลั่นกันไปนะครับ ตามความสมเหตุสมผลตามมาตรฐานนะครับนี่ฮะ คันนี้ไมล์85,000นะครับ ได้ปี 18 ราคา 801,000นะครับ คันนี้นะฮะ หน้าตาแต่หน้าตาจะเป็นโฉมเดียวกันหมดนะครับ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นนะครับ เริ่มจากปี 17 ขึ้นมานะฮะนี่ฮะ สภาพสวยๆทุกคันนะครับ สภาพสวยๆทุกคัน เข้ามาดูเข้ามาทดลองขับ เข้ามาเลือกช้อปปิ้งได้เลยนะครับ มีให้เลือกเยอะมากนะครับ โอ้โห คันนี้โปรโมชั่นเหมือนกันครับ เฉพาะคันนี้นะครับ อีกคันหนึ่งฮะ รับส่วนลดไปเลย 30,000 นะครับ ออกรถปีนี้ รับส่วนลดไปเลย 30,000 นะครับ ปี 2017 นะฮะจากเดิมราคา 789,000 บาท จัดไปเลยครับ คันนี้ 759,000 บาทนะครับ เอาของขวัญปีใหม่ไป 30,000 บาทเลย คันนี้นะครับ เลขไมล์ 80,000 เท่านั้นเอง โอ้โห คันนี้นะครับ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ ได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานนะครับ สภาพสวยๆ ไมล์ 80,000 เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คันนี้ ไมล์80,000นี่ฮะโอ้โหสภาพสวยๆปิ๊งปิ๊งเลยครับนี่ฮะ สวยใสปิ๊งปิ๊งเลย สวยมากไมล์80,000เบาะผ้าเดิมๆนะครับเบาะผ้าเดิมๆโรงงานเลยนะครับเนี่ยฮะสวยมากนะครับรถสวยจริงๆ headroom สะอาดสะอาดสวยๆนะครับ ทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับเดิมๆโรงงานหมดเลยนะครับสวยใสใหม่ปิ๊งเลยโอ้โหคันนี้คุ้มค่ามากๆรับส่วนลด 30,000 นะครับคันนี้เอาไป 30,000 บาทเลยนะครับส่วนลดโอ้โห คุ้มค่าจริงๆครับคันนี้คุ้มค่ามากๆนะครับ เอาละถัดมานะครับไปกันต่อเลยนะครับคันนี้ได้เป็นปี 17 นะครับปี 17 เครื่อง 3.0 นะฮะราคา 769,000 บาทนะครับคันนี้เลขไมล์ 80,000 เหมือนกันเนี่ยครับโอ้โหชุดนี้แก๊งนี้ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นสภาพสวยนางฟ้าเนี่ยนะครับเลขไมล์ 80,000 นะครับโดยเฉลี่ยโอ้โหสวยมากๆนะครับราคาเรียกว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปครึ่งล้านเลยนะฮะป้ายแดงนี่ 1.2 ล้านนะครับคันนี้ 700,000 กว่าโอ้โหคุ้มค่าแต่สภาพไม่หนีกันนะครับสภาพน้องๆป้ายแดงรถทุกคันนะครับเรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสีเครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์นะครับมั่นใจได้ 100% เลยนะครับซื้อรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถตู้สวยๆไว้ใช้งานแน่นอนนะครับเอาโปรโมชั่นไปอีกคันหนึ่งนะครับโอ้โหจุกๆคันนี้จุกๆนะครับรับโปรโมชั่นรับของขวัญปีใหม่ไปอีก 30,000 นะครับคันนี้จากราคาเดิม 789,000 อันนี้จัดไปเลยครับ 759,000 บาทนะครับลดไปเลย 30,000 บาทคันนี้ได้ปี 17 นะครับไมล์ไม่ข้ามแสนไมล์แค่ 90,000 เท่านั้นเองคันนี้นะครับ2941ทะเบียน2941นะครับรับโปรโมชั่นไปเลยนะครับคันนี้ลดให้เลย 30,000 เหลือ 759,000 นะครับได้เป็นเบาะผ้า4แถวเดิมๆเบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะครับเข้ามาดูเข้ามาช้อปปิ้งเข้ามาเลือกเอาเลยนะครับเข้ามาจิ้มเลยรถทุกคันมาตรฐานเดียวกันหมดนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะชอบพอราคาไหนเลขไมล์เท่าไหร่ มาเลือกเอาเลยนะครับ ถัดมานะครับคันนี้เป็น 3.0 เช่นเดียวกันนะครับแต่ได้ปีนะครับปีก็จะใหม่หน่อยนะครับได้ปี 18 นะครับคันนี้เลขไมล์ 101,000 เลขไมล์ 101,000แต่ราคาไม่ถึง 800,000 นะครับ 799,000 บาทโอ้โหนะฮะคุ้มค่านะครับรถสวยๆคุ้มค่าสภาพเดิมๆนะครับ service ถึงวินรถตู้เท่านั้นครับที่ขายแต่รถตู้สวยๆนะครับชัดเจนนะครับคันนี้นี่ฮะ ลำดับที่2นะครับลำดับที่2เป็นเพชรยนต์นะครับลำดับที่3ก็เป็นชื่อลูกค้าเลยนะครับเป็นบุคคลชื่อแรกในเล่มนะครับรถทุกคัน ออกใหม่ป้ายแดงมาเลยนะครับมือเดียวป้ายแดงมาเลยนะฮะชัดเจนคันนี้เอาโปรโมชั่นไปเหมือนเดิมครับลด 30,000 นะครับคันนี้ก็ลด 30,000 789,000 บาทเอาไปเลยครับ 759,000 บาทนะครับปี 17 ไมล์ 80,000 คันนี้นะครับไมล์ 80,000 เบาะผ้า4แถว เบาะผ้า4แถวไมล์ 80,000 สวยๆคุ้มๆแบบนี้โอ้โห จัดไปเลยนะครับเรียกว่าเยอะจริงๆครับคันนี้เยอะมากๆนะครับ ถัดมานะครับยังไม่หยุดครับยังไม่หยุดนะฮะคันนี้เอาไปอีก 30,000 เหมือนกันครับคันนี้นะครับราคาเปิดตัว 769,000 เอาไปเลยครับวันนี้นะครับ พิเศษเลยนะครับของขวัญปีใหม่เหลือ 739,000 บาทนะครับส่วนลด 30,000 บาท จัดให้เลยนะครับคันนี้ได้ปี 17 ไมล์130,000ได้เบาะผ้านะครับได้เป็นเบาะผ้า4แถวนะครับโอ้โห ลดราคาจากล้านกว่านะครับตอนนี้เหลือ 700,000 กว่าประหยัดไปครึ่งล้าน แต่สภาพน้องๆป้ายแดงนี่นะฮะวินรถตู้เท่านั้นครับมีรถตู้สวยๆให้คุณเลือก ราคาคุ้มๆนะครับผ่อนสบายๆเดือนหนึ่งประมาณ 15,000 โดยเฉลี่ยนะครับประมาณ 15,000 โดยเฉลี่ยนะครับเอาไปใช้กันครับคันนี้เอาไปใช้งานกันนะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจคุ้มค่าแน่นอนเอาไปไม่ต้องซ่อมเอาไปไม่ต้องลุ้นนะครับรถเกรด A ของเราคุณภาพทุกคัน คุณภาพมาตรฐานเดียวกันทุกคันนะครับมั่นใจได้เลยนะฮะโอเคถัดมานะครับคันนี้เป็นปี 18 อันนี้ใครถ้าชอบเป็นรถใหม่ๆหน่อยนะครับรถใหม่ๆหน่อยได้ปี 18 นะครับเลขไมล์น้อยๆอันนี้ไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับราคา 819,000 บาท เราจะขายรถนะครับตามสภาพตามมาตรฐานนะครับเรียกว่าเป็นราคาเป็นธรรมนะครับไม่มากไม่น้อยเราเฉลี่ยกันนะครับอย่างยุติธรรมนี่ฮะซื้อรถกับวินรถตู้นะครับเอารถตู้สวยๆเอารถตู้สภาพเยี่ยมไว้ใช้งานกันนะครับ สบายใจได้เลยนะครับโอเคนี่ฮะถัดมานะครับ คันนี้เป็นปี 18 เหมือนกันครับ ปี 18 เหมือนกันเลขไมล์ 60,000 โอ้โห เจอแล้วครับเจอตัวแล้วครับคันนี้นะครับไมล์ 60,000 เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆนะฮะเลขไมล์เนี่ยฮะ รถสวยๆสภาพเดิมๆแบบนี้นะครับ 819,000 บาทเอาไปเลยครับเอาไปใช้งานกันนะครับรถสวยสภาพคุ้มๆแบบนี้นะครับมีที่วินรถตู้เท่านั้นนะครับเราคัดเกรด A ทุกคันสภาพเกรด A ทุกคันนะครับมั่นใจได้สบายใจได้นะครับซื้อรถต้องซื้อกับบริษัทที่น่าเชื่อถือไว้ใจได้นะครับเพชรยนต์เปิดมา 23 ปีนะครับเราเชี่ยวชาญในเรื่องนี้เราเชี่ยวชาญนะครับเราจริงใจให้บริการลูกค้าลูกค้าทั่วประเทศกว่าหมื่นรายนะครับเลือกเพชรยนต์นะครับไว้ใช้บริการเพราะว่าเรามีมาตรฐานในการให้บริการในการคัดเลือกรถนะครับรถทุกคันของเราเกรด A นะครับซื้อไปแล้วไม่ต้องลุ้นไม่ต้องซ่อมเอาไปใช้อย่างเดียวนะครับที่สำคัญเรามีรับประกันหลังการขายด้วยนะครับเอารถออกไปแล้วเรายังดูแลกันหลังการขายด้วยนี่คือคำสัญญาจากวินรถตู้นะครับนี่ฮะโอ้โหสวยๆแบบนี้นะครับนี่คือโซนแรกเท่านั้นนะครับโซนแรกเท่านั้นนะครับ ที่เราจะพามาดูกันนะครับนี่ฮะไล่เรียงกันมาสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับนี่คือโซนรถตู้คุณภาพจากวินรถตู้ของเรานะครับโอเคเดี๋ยวมา สองคันสุดท้ายตรงนี้นะครับก็จะเป็นพิเศษหน่อยนะครับคันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นม่วงน้อยนะครับหรูหราเวนจูรี่ นะครับเวนจูรี่2คันนี้ใครสนใจนะครับอยากได้เป็นรถ เรียกว่าไซส์เล็กลงมาหน่อยนะครับไซส์เล็กลงมาหน่อยอันนี้เป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะครับประตูเลื่อนไฟฟ้าโอ้โหนะครับสะดวกสบายเบาะก็เป็นเบาะ VIP ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำ VIP ด้านในนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับใครสนใจอยู่นะครับเวนจูรี่เราก็มีนะครับเวนจูรี่เราก็มีความสะดวกสบายนะครับเดินทางกับครอบครัวนะครับเดินทางพาคุณพ่อคุณแม่นะครับไปเที่ยวกันนี่ฮะเวนจูรี่นี่ก็เรียกว่าเหมาะมากๆนะครับเรามี2คันนะครับเป็นสีขาวได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ราคา 169,000 บาทนะครับ คันนี้ปี 18 ไมล์160,000นะฮะเนี่ยฮะคุ้มค่ามากๆนะครับ ใครสนใจนะครับ ทักมาเลยครับ 0648267165 วินรถตู้ ยินดีให้บริการ ยินดีให้คำปรึกษาออกรถได้ทุกอาชีพ ออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย พ่อค้าแม่ขายเกษตรกรพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจ อาชีพอิสระรับเหมาต่างๆ โทรมาคุยกันครับ โทรมาปรึกษากันนะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ เรามีไฟแนนซ์เซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลย สบายใจได้นะครับ โอเค วันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชม ท่านไหนสนใจรถตู้นะครับ ทักมาคุยกัน อยากได้สเปคไหน ราคาไหนเลขไมล์เท่าไหร่ ทักมาคุยกันนะครับ วันนี้วินรถตู้ไปแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆครับ จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ